สวัสดีครับ NOP SKY BLUE นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว ไฟฉาย uv นะครับ เอาไว้สำหรับชาร์จ เหยื่อตกปลาที่เป็นพวกเรืองแสงนะครับ เวลาเราไปตกปลากลางคืนเราใช้เหยื่อเรืองแสง แต่ถ้าใช้ไฟฉายธรรมดามันจะไม่ค่อย อชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เราใช้ตัวนี้ช่วยได้นะครับ เป็นการชาร์จ ชาร์จเหยื่อเรืองแสงของเรานะ ไฟฉายตัวนี้ ผมก็ซื้อมาราคาประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ก็จะใช้ถ่าน ก็จะใช้เป็นถ่าน เอ เอ ทั้งหมดสามก้อนนะครับ ใส่สลับกัน มีช่องใส่ของมันนะครับ เวลาเราเปิดไฟฉายก็ จะออกเป็นสีน้ำเงินนะครับ นี่นะครับ แสงไฟก็จะเป็นสีออก ฟ้าฟ้าม่วงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเวลาเราส่องกับ เหยื่อเรืองแสงเรานะครับ ว่าจะชัดเจนขนาดไหน นี่นะครับ เราปิดไฟแล้วนะครับ จะเห็นเหยื่อเรืองแสงแล้วนะครับ เวลาเราส่องไปนะครับ จะเร็วมากเลยนะครับ เวลาปิดไฟ นี่ครับ เหยื่อจะชัดเจนมากครับ อันนี้ดูในกล่องนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟส่องไปนะ นี่นะครับ ตรงนี้ที่เป็นเหยื่อเรืองแสงนะครับ เดี๋ยวเราจะส่องไว้แป๊บหนึ่ง เราลองปิดไฟดูนะครับ นี่ครับ ชัดเจนครับ นี่นะครับ เหยื่อเรืองแสง อะไรที่เป็นเรืองแสงเราจะเห็นหมดเลยนะครับ นี่เราส่องไปที่กล่อง แล้วปิดไฟดูครับ เห็นไหมครับ อะไรที่เรืองแสงจะขึ้นหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เรืองแสง นี่นะ ตรงนี้เรืองแสงนะ นี่นะ ชัดเจนเลยนะครับ สำหรับท่านที่จะไปตกปลากลางคืนนะครับ แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้ไฟฉายตัวนี้ เราใช้โทรศัพท์ชาร์จแล้ว มันจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ตัวนี้เร็วมากครับ เปิดปุ๊บติดปั๊บเลยครับเนี่ย เรืองแสงชัดเจนครับ นี่นะครับ เปิดไว้ เปิดไว้แล้วต้องส่องที่อื่นดูนะ เห็นไหมครับ นี่ครับ ชัดเจนนะครับ เร็วด้วยนะครับ ชาร์จแป๊บเดียวติดเลยเนี่ย แสงสว่างชัดเจน นี่นะครับ แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้เอาไปชาร์จเหยื่อเรืองแสงได้สบายเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ หรือว่าจะสั่งซื้อตาม Lazada ก็ได้นะครับ แนะนำเลยครับ ยังไงฝากติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตสินค้าเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ